ห้าบาทเรือหงส์สองห้าสามศูนย์ค่ะ รับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทค่ะสองห้าสามหนึ่งรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ ห้าบาทเรือหงส์จะมีสองพศนะคะสามศูนย์เจ็ดบาทสามหนึ่งยี่สิบบาทค่ะ เหรียญสิบบาทเนื้อเกินนะคะ แบบนี้นะคะ ปกติค่ะ เมื่อก่อนเคยมีราคานะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้รับซื้อค่ะ ตอนนี้นะคะป้านาถไม่ได้รับค่ะ เพราะถามมาเยอะป้านาถจะต้องมาทำคลิปชี้แจงค่ะ สิบบาทเนื้อเกินนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่ามีเรือนะคะ ไม่ได้รับซื้อค่ะ มีแค่นี้ก็ส่งได้นะคะนะคะ ส่งมานะคะ ยอดทั้งสิ้น สามร้อยสิบสามบาทค่ะ ค่ะ มีมากมีน้อยป้านาถก็รับนะคะ เหรียญ เล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เหรียญย่อยๆค่ะ ส่งมาขายได้ค่ะ สามร้อยก็ส่งมาได้ขอเพียงแค่ค่ะ คุ้มค่าส่งค่ะ ขอบคุณที่ไว้วางใจค่ะ เหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดิน สองพันห้าร้อยห้า ค่ะ รับซื้อเหรียญละสี่บาท เหรียญหนึ่งบาทหลังหงส์พศ สองห้าสองศูนย์ค่ะ รับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์หรือหกสลึงค่ะ เหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพศสองห้าสองห้าค่ะ รับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ เหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์หรือเหรียญละหกสลึงค่ะ เหรียญชำรุดสภาพนี้นะคะป้านาถไม่รับซื้อค่ะ ถ้าส่งมานะคะ คิดให้เท่าหน้าเหรียญเท่านั้นค่ะ เหรียญหนึ่งบาทก็คิดให้หนึ่งบาทเท่าหน้าเหรียญนะคะ อย่าส่งมาเลยค่ะ หนักค่าส่งค่ะ ต้องการขายเหรียญหรือธนบัตรหรือสอบถามประเมินราคานะคะ ร้านป้านาถอยู่ตลาดไทยคลองถมอังคารพฤหัสบ่ายโมงถึงสามทุ่ม หรือติดต่อเบอร์โทรนี้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรนี้ติดต่อได้เลยค่ะ สตังรู นิกเกิลชนิดราคาห้าสตางค์ สตังรูนิกเกิลชนิดราคาสิบสตางค์ รับซื้อเท่ากันในราคาเดียวกันนะคะ เหรียญละแปดบาทค่ะ สตังรูนะคะ ทั้งนิกเกิลและทองแดงค่ะ รับซื้อเหรียญละแปดบาท รายการน่าจะเป็นรายการ อ๋อค่ะ รายการที่ส่งมา โอเค เนี่ยเหรียญเนี่ยป้านาบอกว่าอย่าเพิ่งมาขายเลยนะทุกคนเนี่ยสองเหรียญเนี่ย อันนี้สิ เนี่ยถ้าใครมีสองสองวาระนี่สองสองเหรียญนี่นะคะ หนึ่งบาทหงและหนึ่งบาทวัดอย่าเพิ่งขายเลยนะราคาตอนนี้ถูกมากถูกมากจริงๆป้านารับซื้อบาทห้าสิบ บาทห้าสิบไม่ใช่ว่าอยากจะรับนะคะไม่อยากรับด้วยค่ะบอกเลยว่าไม่อยากรับเอ่อพันเหรียญหนักมากป้านาได้กำไร นิดเดียวค่ะไม่กี่ร้อยบาทหนึ่งพันเหรียญลงทุนหนึ่งพันบาทได้กำไรประมาณ ร้อยสองร้อยบาทซึ่งเป็นอะไรที่ ยกหนักแบกหนักไม่คุ้มนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เป็นเหรียญที่ป้านาถบอกว่าอย่าเพิ่งมาขายนะคะ เก็บได้เก็บก่อนค่ะ เหรียญ เหรียญที่ป้านาถยังแนะนำให้เก็บนะคะ เผื่อเผื่อว่าถ้าเก็บไว้สักวันหนึ่งอาจจะมีราคามากกว่านี้นะคะ ทุกวันเนี่ยคือบาทห้าสิบตังค์เหรียญหนึ่งบาทหลังหงส์พศสองห้าสองศูนย์เหรียญหนึ่งบาทหลังวัดสองห้าสองห้าสองเหรียญนี้นะคะ บาทวัดกับบาทหงส์นะคะป้านาถ แนะนำให้ จากที่หลายคนเคยสงสัยว่าป้านาถรับซื้อจริงทำไมไม่มีเบอร์โทรทำไมไม่ให้เบอร์ ต่อจากนี้ไปมีแล้วนะคะ เบอร์ทีมงานค่ะป้านาถมีทีมงานมาช่วยแล้วนะคะ ตอนนี้มีเบอร์โทรติดต่อได้แล้วค่ะสองเบอร์นี้ค่ะโทรได้เลยค่ะยี่สิบสี่ชั่วโมง